บรรยากาศการซื้อขาย หุ้น ในตลาดทรัพย์ เมื่อวันพุธ ที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาฟื้นคืนสู่ความคึกคักครับ แต่มีหุ้นหลายตัว ที่ ปรับตัวลง สวนภาวะตลาดที่คึกคัก โดยเฉพาะหุ้นบริษัท Next Capital จำกัดมหาชน หรือ NCAP หุ้นตัวนี้ ลงอย่างโดดเด่นลงแรงตั้งแต่เปิดการซื้อขายเลย และราคาระหว่างชั่วโมงซื้อขายเนี่ยหลุด สาม บาทครับ ก่อนที่จะกระเตื้องขึ้นมาปิดที่ สามบาทสี่สตางค์ลงไป เจ็ดสิบสอง สตางค์หรือ สิบเก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นที่ปรับตัวลง แรงที่สุดในตลาด เอ็ม เอ ไอ การที่ลง มาแรงขนาดนี้ นักลงทุนตั้งข้อสังเกต เพราะว่าไม่มีข่าวร้ายปัจจัยลบ ที่ชัดเจน อยู่ดีๆก็ถูกถล่มขาย และมูลค่าการซื้อขายก็หนาตาผิดปกตินะครับ สามร้อยยี่สิบ ล้าน ปกติเนี่ยซื้อขายกันวันละไม่กี่ล้านหรือระดับ สิบ ล้าน แต่นี่พุ่งทะยานขึ้นมาเลย นักลงทุนตั้งข้อสงสัยว่า ราคาหุ้นที่ลง จะเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาสที่สองที่อีกไม่กี่วันจะประกาศหรือไม่ และมีนกรู้ อาจจะมีนกรู้หรืออินไซเดอร์ รู้ข้อมูลวงในว่าผลประกอบการของ NCAP จะย่ำแย่ และเทขายหุ้น ชิง หนี เพ่นหนีออกมาก่อนที่งบการเงินจะประกาศ เป็นการเอาเปรียบ ประชาชนผู้ลงทุนทั่วไป หุ้นตัวนี้นะครับ เข้ามาซื้อขายเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผลประกอบการตั้งแต่เข้าตลาดมีกำไรต่อเนื่องนะครับ โตบ้างไม่โตบ้าง แต่กำไรทุกปี ตอนที่เข้าตลาดประกาศว่าจะ จ่ายปันผลนโยบายนะครับ จ่ายเงินปันผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ แต่นี่กำไรมาทุกปีไม่เคยจ่ายปันผลครับ และนี่ก็เตรียมนะครับ วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ จะออกหุ้นกู้ สอง รุ่น รุ่นละ เจ็ด ร้อย ล้านบาท อัตราผลตอบแทนรุ่นหนึ่งอายุ สอง ปี ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รุ่นที่สอง สอง ปีครึ่งอายุนะครับ หุ้นกู้ อัตราผลตอบแทนดอกเบี้ย ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าถ้าผลประกอบการแม่มันคาบเกี่ยวจริงๆนะระหว่างการประกาศผลประกอบการ แต่นักลงทุนที่จะซื้อหุ้นกู้เนี่ยมีเวลาตัดสินใจ เพราะว่าจะต้องประกาศผลประกอบการภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้สำหรับงวดไตรมาสที่สอง ถ้าออกมาไม่ดี ก็จะมีผลต่อ การเสนอขายหุ้น กู้ สองรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหมือนกัน และถ้าหุ้นกู้มีปัญหาในการขายก็จะส่งผลกระทบต่อ ราคาหุ้นบนกระดานอีก แต่ว่าโจทย์สำคัญตอนนี้นะครับ หุ้นที่ลงแรง เมื่อวันพุธนั้น มี insider หรือไม่ หรือมีข่าวอื่นที่นักลงทุนทั่วไปไม่รู้ แต่มีคนที่รู้ แล้วชิงขายหุ้นออกมาก่อน หุ้นตัวนี้เพิ่งสร้างจุดสูงสุดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วครับ ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์ หลังจากนั้นก็อ่อนตัวลงมาเรื่อย จนเมื่อวันพุธเนี่ยถูกถล่มจนหลุดสามบาท แม้จะขึ้นมายืนเหนือสามบาทสี่สตางค์แต่ถ้าผลประกอบการออกมาย่ำแย่ ก็มีโอกาส หลุดสามบาทเหมือนกัน จำนวนผู้ถือหุ้นไม่น้อยนะครับ ผู้ถือหุ้นรายย่อย แปดพันเจ็ดร้อย กว่าราย ฝากชีวิตไว้กับ NCAP แล้วก็ฝากชะตากรรมไว้กับผลประกอบการไตรมาสที่สอง ซึ่งย้ำว่าอีกไม่กี่วันครับประกาศแล้วเดี๋ยวรู้กัน สิ่งที่ต้องรอดูก็คือว่า ผลประกอบการจะย่ำแย่ ตามที่นักลงทุนคาดหมายหรือไม่ ถ้าผลประกอบการออกมาย่ำแย่ เป็นการตอกย้ำครับ ความเชื่อว่า หุ้นตัวนี้มี insider และเป็นหน้าที่ของตลาดทรัพย์ที่จะต้องไปตรวจสอบเล่นงาน คนที่เล่นหุ้น เอาเปรียบชาวบ้าน ในกรณี insider หุ้น NCAP ครับ